สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม First ที่ผมจะมาเล่นเกม Plant vs Zombie สอง ผมจะมาเล่น ด่านที่สิบเก้าจากความตอนนี้ที่เล่นถึงด่านที่สิบแปดนะนะ โอเคก่อนนี้จะดูผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับ เริ่มกันเลย <coughs> โอ้ยด่านนี้มันอะไรวะเนี่ย โอ้โหอย่างเยอะ โอ้มันให้นะเว้ย ไปด้วย ระเบิดระเบิด อืม แค่นี้แหละ เริ่มกันเลย โอ้ no ช้าจัด ช้ามาก โอเค เฮ้ย มาเร็วเกิน เอา เอาก็ได้ เร็ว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  มาแล้วก็หนาว ไม่นะ มันมาแล้ว กล้วย เอ้ยไม่ใช่ ข้าวโพด ใช้แข็งก่อน เริ่มมากันเยอะ เริ่มมากันเยอะ เริ่มมาแล้ว ไม่ไม่ไม่ฉันจะ เฮ้ย เก็บ เออกล้วย เอ้ยไม่ใช่ ข้าวโพดปลูกข้าวต้นข้าวโพดไงระเบิด อืม ไปไกลๆ มันมาแล้ว หายแล้ว ข้าวโพด ไป อืม no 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 มันเริ่มมากันเยอะแล้ว มาไปซะ เวฟไปนี่เพิ่งมา ฮึบ มันมากันอีกแล้ว ปึ๊บแช่ แล้วมันไม่ตายด้วยนะ ไม่เป็นไรไฟ โอ้โนมันมากันอีกแล้ว ปลูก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  โจมตี ปึ๊บไฟไหม้ ทำไมซอมบี้ให้หมด เก็บเก็บเก็บ ใหม่แล้ว เว็บสุดท้าย เอิ่มตรงนี้ อืม ติดชะงัก ตาย เร่งความเร็ว ปึ๊บ ตาย ขับปุ้ม เกลได้พืชอันนี้มา ราคายี่สิบห้าบาทเอาไว้ชะลอซอมบี้ได้ ให้ซอมบี้เดิน ในพืชใหม่ โอเค ด่านต่อไป อืมด่านนี้ มาอีกแล้ว อืม อะไรไปดีนะ แค่นี้ดีกว่า ได้ ปลูกเหมือนเดิม ยิงความเร็วมาละ เดี๋ยวรอก่อน โอเค แม่งมาเลย มันจะตายไหมน่ะ ข้างบนก็มาข้างล่างก็นี่ ต้อง ชะลอ แม่งเริ่มมากันเยอะแล้ว โอ้โห เร็ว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 ปลูก ชะลอ มันเริ่มไม่ไหวแล้ว ต้นไฟฟ้า มาอีกแล้ว ชะลอ ปลูกไว้ก่อน ไฟฟ้า ตาย โอ้โหแล้วแม่งโอเคมันตายพอดี ตายก่อนตายก่อนต้องให้พวกคนตายก่อน อะไรวะน่ะ เยอะจังอ่ะ ชะลอดิ เยอะเกิน ไป แม่งเยอะขึ้นโอ้โห เฮ้ยชะลอ มันกิน ข้างล่างแม่งก็ แม่งไอตัวข้างหลังมันอะไรนี่วะ พับพับไป ชะลอโอ้ยเผลอกดตรงนั้น ชะลอ อะไรวะน่ะ ไปไกลๆเลย โอ้โห ตายไหม โอเค เกือบไม่รอดซอมบี้โคตรเยอะ โชคดีไว้ที่เป็นผักคะน้าได้ประโยชน์จริงๆเลยปัดซอมบี้ไปได้หมด โคตรเยอะไอตัวพวกนี้แม่งโคตรอึดเลยนะ พับไป ไฟฟ้า เออตายกันหมด วันที่ยี่สิบ นี่ไง เราได้ เหมือนจะเป็นดัน ลงดันนั่นแหละ ที่ด่านยี่สิบจะมีลงดันอยู่ ที่ลงดัน ดันเพื่อเอาเงิน ไม่มี มีแค่นั้นอะ นี่ไง ตรงนี้ ปลดล็อก Battleground is available Battleground การต่อสู้ที่ไม่มีวันจบ โอเค เราเล่นสองด่านเนาะ นี่อีกตาหนึ่งกัน ด่านนี้มันอะไร มีพืชให้เราเล่นเหรอ ของดีนะ ชิปปิง รอก่อน แล้วประเด็นคือแบบ ต้องสองอันอะ แล้วก็ตรงนี้ ข้างบนไว้ก่อน โจมตีเลยเพื่อน เร็ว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  แล้วก็ตรงนี้ เผา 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 แม่งอย่างนี้หมดเลย ข้างบน ข้างบน แม่เหล็ก ดูด โอเค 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 ข้างล่าง ข้างล่าง มีแค่เดียวเองเหรอ โอ้โห ไม่คุ้มเลย เผา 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 เผาน้ำแข็งนะให้ละลาย มันเริ่มมากันเยอะแล้ว โจมตี ตายซะ เผาให้หมด เริ่มเยอะ ปล่อย อันนี้ง่ายๆ ได้ตังค์ ร้อยหนึ่งไปนะ โอเค อีกสักด่านหนึ่ง เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ยตัวใหม่ว่ะกระรอก ตัวปล่อยกระรอกเขาจะไม่ปิดต้องใช้ไฟฟ้า ถึงจะอยู่ ไฟ ตอนนี้ชะลอไว้ ประมาณนี้ รีบเลยรีบรีบรีบ ปลูก เผาให้ถูกที่จริง ละลายน้ำแข็งโห ปลูกไว้ก่อนเลย โจมตีเร็ว เร็วเร็วเร็วซอมบี้เริ่มเยอะ พุ่งไป กระโดดงับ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  เริ่มมากันเยอะ ขอ เฮ้ย ชะลอ ไม่นะไฟฟ้าฉันอยู่ไหน เฮ้ยเอาไว้ก่อน อย่าพึ่งนะ ไปกินก่อนแล้วกัน ไม่ตายสักทีวะตัวนี้ โอเคได้อยู่ได้อยู่ ตะวันไม่ขึ้นเลยดอกตะวัน ชะลอ แม่งมาตรงนี้เนี่ย โอเคมันปล่อยมาแล้ว โอ้มันทะลุเข้ามาเลยว่ะ ดีที่มี เฮ้ย เอานี้แม่งเลย นี่ บุ้ม ตาย โอ้ย มันก็เยอะเกินไปแล้วนะ ปล่อย โจมตีมัน โจมตีพวกมัน มันเริ่มเยอะ ตายไหมเนี่ย นกยังไม่ตายอีก กระปุ้ม แม่งก็ขยันเผาซะด้วย อยู่อยู่เฉยๆก่อนนะ เลไฟฟ้า เผา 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 เผาให้หมด เผาให้หมด โอเค จบยัง โอเค เราได้ตุ๊กตาหัวซอมบี้มา นี่ได้อะไร ของโคตรน้อย อัปเกรดเพื่อนยังไม่ได้เลย โอ้ ป่านนี้ห้ามให้ตัวนี้ตายวะ กระรอกเพียบเลย เกลียดตัวนั้นชิบเป่ง ระเบิดมาเลย แล้วก็อะไรวะ อืม อันนี้ด้วยดีกว่า โอเค มาละ ซอมบี้ ละลาย ให้มันพัดไปนะ สักรอบหนึ่ง ดีที่มันซ่อมได้นะ ละลาย โอ้ยมากันเยอะมากันเยอะ เฮ้ย เวอร์ไป แม่งเวอร์ไปว่ะ มาแบบนี้เดี๋ยว ต้องใส่ฟ้า แม่งมากันแล้ว โจมตีโจมตี ไอ้นี่แม่งจะปาน้ำแข็งใส่แต่ไม่เป็นไร มาอีกละ นกเวน ปลายแข็ง นี่ไฟช็อตตาย จัดการมัน จะอะไรอีก ชะลอชะลอ มาข้างล่างด้วยเว้ย โจมตี ต้องเอาอันนี้วางไว้ เฮ้ยมันแท้แล้ว เล่นอย่างนี้เลยเหรอ ว่าจะตาย นี่มาละ อืมระเบิดเขาปุ้มให้หมด มันก็เวอร์เกิน ทำให้กระเด็น เอาอันนี้ใส่ฟ้าสองอัน เผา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 ให้หมด โอเคบางตัวไปครบ ใส่ฟ้าละทีนี้ บุ้ม ตาย น่าอยู่ เร่งความเร็ว เรียบร้อยแน่โดนหนามเสียบ ตายไหม ตาย เรียบร้อย โอเค จบอย่างรวดเร็ว โคตรเกลียดไอพายุเลยแม่งพุ่งมาถึงตรงนี้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันเราเล่นมาหลายด่านมากเลยแต่ละด่านจบอย่างเร็ว งั้นก็เอาไว้คลิปหน้ากันแล้ว เอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน ก่อนที่จากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อนๆกันดูด้วยนะครับ โอเค บาย